กรสภาพแวดล้อมในชนบทที่อยู่อาศัยไม่แออัดปลูกด้วยวัสดุที่มีอยู่ในท้องถิ่น การใช้ที่ดินเพื่อการเพาะปลูก แต่อาจพบว่าที่อยู่อาศัยไม่แออัด แต่สภาพเศรษฐกิจที่มีจำนวนคนในครอบครัวจำนวนมากทำให้ต้องดิ้นรนไปหางานทำในเมือง จึงมีการอพยพถิ่นทั้งถาวรและชั่วคราว โดยไปอยู่กับคนที่รู้จักในเมือง หรืออาศัยอยู่กับ ในบริเวณที่รกร้างว่างเปล่า ก่อให้เกิดชุมชนแออัด สภาพแวดล้อมไม่เอื้อ ก่อให้เกิดปัญหาในเขตเมือง 7. เชื้อชาติศาสนาและภาษา องค์ประกอบด้านนี้ทำให้ทราบว่าประชากรสามารถอยู่ร่วมกัน หรือมีส่วนร่วมในตำแหน่งหน้าที่ทางสังคมร่วมกันได้หรือไม่ มากหรือน้อยเพียงใด เพราะคนที่มีความแตกต่างเรื่องเชื้อชาติ ย่อมมีความแตกต่างด้านชาติพันธุ์ ศาสนานับถือ และภาษาที่ใช้สื่อสาร กลุ่มเชื้อชาติมักช่วยเหลือซึ่งกันและกันและจะกีดกันรังเกียจกลุ่มเชื้อชาติอื่น โครงสร้างประชากร ลักษณะโครงสร้างประชากรซึ่งศึกษาจากองค์ประกอบด้านเพศ อายุ สถานภาพสมรส การศึกษา เศรษฐกิจ ที่อยู่อาศัย เชื้อชาติ ศาสนา และภาษา ว่าในสังคมหนึ่งๆมีลักษณะเป็นเช่นไร เช่น จำนวนประชากรเพศชายสูงหรือต่ำกว่าเพศหญิง ประชากรส่วนมากของสังคมอยู่ในช่วงอายุเท่าไหร่ ระดับการศึกษา อาชีพ มาของประชากร ซึ่งการกระจายตัวขององค์ประกอบดังกล่าว นิยมนำมาวิเคราะห์โครงสร้างประชากรในรูปพีระมิดประชากร พีระมิดประชากรแบ่งออกเป็น3ลักษณะใหญ่ๆขอจบครับ